เอาละครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Squad ได้ในซีซั่นสองนะครับผม
俺がスーパーサイヤ人フォーだ。
ตอนนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าเวจิต้าร่างลิงแดงหรือร่างสีนั่นเองนะทุกคน เราจะอธิบายเรื่อง skill แล้วก็มาฝึกซ้อมว่าคนตัวนี้ควรไปแนวทางไหนแล้วก็เล่นยังไงนะทุกคน มาอย่างแรกเลย ตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่ได้เมื่อตอนเลเวลเจ็ดนะฮะ แล้วก็ เอช พี ก็จะเยอะขึ้น Attack เยอะขึ้น แล้วก็ความสามารถ passive ของเราก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับผม ส่วน passive ของเราก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูด้วยการเตะไปข้างหน้า แล้วก็โดนกำแพงเนี่ยตัวเราก็จะถึกขึ้นนะฮะทุกคน และเมื่อเรามีออร่าสีทองรอบตัวเรา เราจะต่อยศัตรูได้แรงขึ้น ในขณะที่เรามีออร่าสีทองนะครับทุกคน อันนี้ไม่งงนะ ส่วน skill ต่อมาคือการโจมตีธรรมดาฮะทุกคน จะโจมตีแบบธรรมดาแบบสองรูปแบบนะทุกคน คือถ้าเกิดเราติด passive ร่างทองเนี่ย เราจะ เราจะตีศัตรูได้แรงขึ้นนะทุกคน อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เรื่อง passive นะ ส่วน skill ต่อมาคือ skill ที่หนึ่งฮะ คือกระโดดไปข้างหน้าหรือกระโดดไปตำแหน่งที่เรากำหนด แล้วก็ดูดศัตรูเข้าหาตัวเราทุกคน skill นี้เบามากทุกคน ไม่แนะนำให้อัพตั้งแต่ตอนแรกฮะ ส่วน skill ที่สองคือการกระโดดเตะไปข้างหน้านะครับผม แต่ถ้าเกิดเตะไปโดนหินหรือกำแพงเนี่ย จะทำให้ศัตรูนั้นติด stun แล้วก็ damage ที่เราเตะจะแรงขึ้นเป็นทวีคูณนะทุกคน ส่วน skill สามคือ barrier ฮะ สามารถป้องกันศัตรูได้แล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ แล้วก็แล้วก็ไม่สามารถกัน skill เอ โอ อี ได้นะครับทุกคน เอ โอ อี คืออะไรเห็นด้านขวาล่างเห็นไหมฮะ มันจะเขียนว่า Effect เอ โอ อี ทุกคน ซึ่ง เอ โอ อี เนี่ยผมบอกเลยว่า skill นี้ไม่สามารถกันได้ใช่ไหม และผมขอบอกเลยว่า เอ โอ อี เนี่ยเป็นท่าไม้ตายของทุกตัวละครทุกคน ก็จะไม่สามารถกัน ulti ทุกตัวละครได้ทุกคนก็พยายามใช้โดยที่ไม่ผิดจังหวะแล้วกันนะ เออผมขอผมขอแนะนำได้แค่นี้ ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยคือ Shining Attack ฮะทุกคน ซึ่งจะทำให้เรานั้นปล่อยพลังคลื่นขนาดใหญ่แล้วก็ผลักศัตรูไปข้างหลังนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า damage นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เบามากทุกคน เอาไว้บอกว่าดันป้อม หรือเอาไว้ทำจังหวะอย่างเดียวนะทุกคน อืม ก็เอาไว้แก้สถานการณ์อะไรว่าไปนะทุกคน อ่ะ มีประมาณนี้สำหรับ skill แล้วทุกคน
俺がスーパーサイヤ人フォーだ。
มาเรามาห้องฝึกกันดีกว่า ห้องฝึกผมขอเป็นอนุญาต ขออนุญาตเป็นเวลเวลสิบสามเลยกันนะ อืม แล้วก็แปลงร่างเลย ฮึบ การที่เราจะใช้วันนี้คือมี Super Snowball เดี๋ยวการที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Super Snowball แล้วก็เออ Steel Skin หรือ Soul Barrier ก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือจะเป็น Piercer หรือจะเป็น Breaking Breaking Jump ก็ได้ฮะ เพื่อที่จะ dash นะ เออเอามาทำจังหวะนั่นเองนะ วันนี้จะเป็นวันนี้คลิปนี้จะเป็นสาย damage ล้วนนะทุกคน อ่า ถ้าเกิดมาติด stun ปุ๊บเราก็ต่อยรัวๆแล้วต้องทำศัตรูก็จะตายง่ายทุกคน อ่า มีประมาณนี้นะ หรือถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ๆใช่ไหมแล้วก็กด skill หนึ่งไปแล้วกด skill สองไปเพื่อที่ combo นะแล้วก็ตีแรงอะไรประมาณนี้นะสำหรับการ combo อ่าฮะ ส่วน skill ที่สามนะเราจะใช้จะกาง barrier ขนาดใหญ่แล้วก็ผลักศัตรูไปข้างหน้า หรือป้องกันศัตรูใช้ skill ใส่ตัวเราหรือใช้เพื่อใช้ใส่เพื่อนเราทุกคนนะเอาไว้แก้สถานการณ์นั่นเอง ส่วน skill ต่อมาคือ Final Shining Attack ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เบามากทุกคน เบามากแบบว่าไม่ควรไม่ควรที่จะมาใช้โดยเปล่าประโยชน์ทุกคน ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้อ่ะใช้เป็นไอ้นี่สองกรณีนะ ระหว่างที่เราโจมตีศัตรูอยู่หรือสู้กับศัตรูอยู่อ่ะผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้อ่ะก็ไปข้างหลังมันแล้วก็ ulti อ่ะเพื่อที่จะผลักไป หาเพื่อนเราหรือไม่ให้ศัตรูนั้นเข้าป้อมของทีมฝั่งตรงข้าม นะครับผมนี่คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองคือตอนเราจะดันป้อมแล้วศัตรูอยู่ในป้อมใช่ไหมเราก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ Shining Shine Attack ผลักมันออกจากป้อมทุกคนนะพอผลักออกจากป้อมปุ๊บสิ่งที่เราจะ combo ต่อไปก็คือกด skill นี้เพื่อผลักศัตรูนั้นไม่ให้เข้ามาในป้อมนะมันจะแก้ไม่ขัดทีมเราโจมตีป้อมนั่นเองนะนี่คือการ combo เบื้องต้นในการใช้ระหว่าง skill สามกับ ulti นะทุกคน ว่าทุกคนจะไม่งงนะเพราะว่าตัวนี้มันแก้ได้หลายสถานการณ์นั่นเองนะอืมมีประมาณนี้สำหรับเวจิต้านะซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน rank B นะทุกคน บี หนึ่ง นะผมบอกเลยว่าการที่หนีไป rank rank บี หนึ่ง ได้นะคือเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะทุกคนอ่าแล้วก็ฝากทุกคนนิดนึงนะฮะด้วยการไปหนึ่งจดหมาย วิ ได้ให้นี่มาห้าเหรอขอบคุณครับสีทองซะด้วย อ๋อนี่คือโค้ดใช่ไหมที่ใส่โค้ดไปแล้วมันแจกโอเคขอบคุณมากแล้วก็ขออย่างหนึ่งทุกกับทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์เยอะเพื่อเป็นกำลังใจทุกคน ฝากด้วยเลยครับแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับที่ใครกดแล้วนะขอบคุณมากๆเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่านะครับไปลุย มาทุกคนเปิดประเด็นตรงนี้แหละอืมความเท่ของเวจิต้าก่อนที่จะแปลงร่างอัพ skill สองมาอย่างแรกฮะ แล้วก็ถีบศัตรูเข้านี่เลย โอ้โหบอกเลยว่าสนุก สนุกละทีนี้ แหมเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยแล้วอัพ skill สามมาแล้วอัพสองสามนำมาทุกคน skill หนึ่งเนี่ยค่อยอัพทีหลังเลย ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อืม นี่ เอามาเอามาก่อนนะเอามา burst damage นะ เอามาทำ passive เฉยๆไม่มีอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วอัพ สามนำมาทุกคน skill หนึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เปิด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  บวก บวกมัน ใครมัน เอ เอฟ เค อะพ่อมึงอะ ขยัน เอ เอฟ เค เหลือเกิน ไอ้เชี่ยหาห้องก็นานโอเคไม่ เอ เอฟ เค แล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้ว ไอ้โบแจ็คแม่งทำให้กูดูแย่อืม มันอยู่แต่หน้าป้อมอะไม่ตาย ปล่อยมันไปแล้วกันกูฟาร์ม เฮ้ย นี่ไงกูถีบไงอุ้ยเชี่ย ถีบโดนเพื่อนไอ้ห่า แต่ก็ได้อยู่ ต่อยกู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 ต่อยแล้วกูถีบไงแล้วกูถีบต่อยกูถีบต่อยเปิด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 เรียบร้อย ตายจ้า ไอ้โบแจ้งนี่มันหายไปไหนวะเรื่องของมันนะทุกคนเราเล่นเต็มที่พออืม เดี๋ยวมันก็โดนแบนนะฮะทุกคน แต่ผมโดนยุงกัดอีกแล้วตอนเนี้ยไม่ตายเดี๋ยวฉีดยุงแบบ เรียบร้อย ไอ้ห่าตอนเล่นเกมนี่แบบ ชอบโผล่มานะ ยุงเนี่ย <laughs> ตอนไม่เล่นไม่โผล่ไม่ตายเลย มาแล้วจ้า กูยิงอัดกำแพงไงเอ้ยเอ้ย นี่ไงยิงอัดกำแพงทีบอัดกำแพงมึงตายซะมึงตายซะ อืม อืม นี่ไงอุ้ยเข้ากำแพงติดติดบั๊กช่างมันถอยมาเพื่อนถอยมา ถอยมา ถอยมาน้อง ถีบเข้ากำแพงอืมอืมสะกดจิตก่อน อ่าฮะโอเคเรียบร้อย กูเนี่ยเรียบร้อยอืมอืมอืม อืออืออ้าวถีบฟรีเซอร์เข้ากำแพงเฉย แย่แล้ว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  ตี skill ด้วยกัน ไอ้ฟรีเซอร์มึงยังไงวะไอ้ซาด <laughs> ถีบหัวแตก อย่าทำให้กูดูแย่กูขอร้องอืม กูถีบกูถีบกูถีบอืมมาเดี๋ยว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 ปบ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  เออกูได้อะแล้วคือกูกูได้ไงแล้วกูได้ไงมึงโดนกูมึงโดนกูเชี่ยแล้วดูด แล้วกูจะถีบมึงกูจะถีบมึงกูจะถีบมึงไอ้เชี่ยเอ้ย เซ็งเลย ถีบเบาเบา ก็มาเดี๋ยวฟรีเซอร์อืมก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวอุ้ยโอ้โหมันผลักผมมาดิก็มาบบบบบบบก็มาดิวะบบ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 บ แล้วกูถีบเข้ากำแพงอ้าวกูตันโดนตันเฉย ไอ้เหี้ยเกมบั๊ก <laughs> กูถีบมาแต่กูโดนตันเอง เกม เกินไปว่าพี่ชาย ไม่เอาไปก่อนหนึ่งจึก ผมจะไม่แปลงร่างนะจะแปลงตอนใกล้ตาย มันคือเทคนิคตอนนี้ฮะ มันคือเทคนิคของไอ้นี่เป็นตัวแทงนะ โอ้โหดูดูเอ้าเชี่ยถีบไม่โดน เอามันเพื่อนเอามัน อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีบบบบบบบเออ อ๋อที่มันวิ่งไวเพราะมันนี่มันได้นี่ใช่ไหมเหมือนสิบหก ว่าโถ เออเซอร์มา อะไรเล่าอืมอะไรเล่าแล้วก็อะไรเล่ากูโดดถีบอืมกูโดดถีบเลยยังไงล่ะโอ้ยเชี่ยโดนตัน โดนตันโดนตันโดนตันโอ้ โอ้ยอืม เข้าไปไม่ได้ทุกคน อืมแปลงร่างก่อน ทีมกูมันทำเฮียอะไรวะโบกูโบยคนเดียวเลย เออไอ้เชี่ยโบแจ็คอืมอืมโบแจ็คมาทำไมตอนนี้อืมหืม หลบกูหลบ แล้วกูหลบไหม โอ้ไอ้สัตว์โอ้โห เชี่ยแล้วบาเลียก่อน บาเลียก่อนบาเลียก่อนบาเลียก่อน อืออือไอ้สัตว์ อืมอือมึงจะฆ่ากูเหรอไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกู <coughs> แต่ผมแต่ผมตายแล้วผมน่าจะแพ้ทุกคนทีมเรามันโง่จัดเลย จริงจริงเอาจริงเลยจริงจังเลยทีมเราโง่จัดเลย เหี้ยแหละทำไมเรารู้สึกป้อมกูจะแตกไอ้เหี้ยป้อมกูแตก ไอ้ห่าโกเด้นกูเอ้ยคอมโบนี่คอมโบตันโดนกู แล้วเราตันคูณสอง เล่นลำบากแล้ว ลำบากลำบากตอนนี้ ไม่ได้บัฟสักอันเลย แล้วที่มันวิ่งไวอะไวไม่พอเก่งด้วย นี่ขนาดสามต่อสองสามต่อสี่แล้ว อืมอืม เหี้ยมันหลบ นี่ไงนี่ไงอืมอืมอืม ยังไงวะยังไงวะไอสัตว์ยังไงวะ ยังไงวะ อืมอืม แล้วกูยิงบีมอัดไงกูยิงบีมอัดไม่ตาย กูเหลือแต่เชื่อ เออเออ ถีบออกจากป้อม นี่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 สตาร์ซะมึงอืม เอามาเลยก็มาเลยก็มาดิก็มาดิ เออเออ เออ เออตาย ตายหมดเออไปประมาณจะชนะเฉยไปประมาณ มันกดยอมแพ้เอ้ยชนะเฉย <laughs> ชนะเฉยเลยขนาดมันได้บัฟหมดเลยนะ <coughs> นี่เอาไปก่อนนะเกมแรก เอ็ม วี พี อื้อหือยังหล่อ เอาไปก่อนนะแปดตัวทุกคน ไม่ใช่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวนะเกมแรกเออยังไม่มันเลยอะ แต่ทีมเราเออมากผมบอกให้เลยขนาดมันไม่เล่นหนึ่งตัวนะมันไม่เล่น เอ เอฟ เค เว้ยถ้าเกิด เอ เอฟ เค มันนี่มันเกมมันยกเลิกไปแล้วอืม แรง เอ สี่ แล้ว ตึมทุกคนครับไอเกมที่สองนะผมขออนุญาตเอาจากไลฟ์สดมานะเพราะว่ามันหาห้องน้ำมากผมหาไม่เจอทีนะผมเลยบอกว่าเออเอาแมตช์จากไลฟ์สดมา มาให้ทุกคนดูแล้วกันนะภาพอาจจะ drop ไปแล้วก็เสียงพูดอาจจะเบา ก็ไม่เป็นไรนะครับไปไปรับชมเกมสองกัน เออ ตัด อืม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  เออไอ้สัตว์โดนกู เออ เนี่ยมันตายหมดเซนโอกูยังไม่มาเลยเนี่ย เออเออเออ ตัวนี้ดิ ตัวนู้นก็ได้ ถอย
今度は俺が貴様の先を行ってやる。
อืมอืมอืม
まだまだ強くなる。
行くぜ。
受けてみよ。
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิยังไม่กระโดด ขอด้วยครับ
行くぞ。標的が現れた。
เออ เอออ้าวเชี่ยโดดเตะแม่งติดอีกแล้ว
俺の前に立つとはいい度胸だな。
どうも裏切り者のベジータ。
อืมกูผากกูผากกูผากให้หมด อืมไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งได้อะไร หน้าหนังเสือว่ะ อืม เออ เออซาด แปลงก่อนอืม
待たせたな。
สวย ไม่ได้ของ เอ่อน้ำป่าไม่เป็นไร แต่เราต้องได้หมายเลขสิบหกนะมันจะเล่นง่าย ลงปอมหลอยป้อมแล้วเข้าง่าย
力をさらに高めてやる。
下に行くのね。
สไตรดิโกโลเน
俺の限界はこんなもんじゃないぞ。させるか。まだまだ。この力使い
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงอืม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 
ドドリアか。見せてあげなさい。
いいだろう、かかってこい。
ถอยก่อน
いいぞ、破壊神を突破した。標的が
ตายได้เฮียเออ เออ เออ แม่งมีโซบาเลีย
どうやら雑魚ではないらしいな。
เออ สวย
手を貸そう。
อืมเย้ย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  เออเออตายได้เฮีย ทันปะวะไอ้สัตว์เนี่ย
いいぞ、破壊神を突破した。
ไอ้สัตว์ตีโคตรแรงเลยเฮีย
しまった、
อือหือ
破壊神が突破された。
เสียดายกิมไม่เห็นเลยอ่ะกูมาช้าไปอ่ะ ถ้าเมื่อกี้คิมเห็นนะแม่งไม่แตก แต่ไม่เป็นไร เออเอ้ากูโดนสตันเลยวะอือหือโดนแม่ง เกมแม่ง
笑わせるなよ。
โดนสตันเฉย อืม
はい
อืม อืม
まだ終わらんぞ。
ถอย เออสัตว์ตันสามเออ
こうということはない。
เออ เออเออเออตัน
今に見ていろ。
เออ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 เฮียเอพีอืม เออกันไม่ได้
たまたまだ。行くぞ。いいぞ、破壊神を突破した。
先に進める
สวย โดนกู เตะรัวๆเตะโคตรแรง
の。よし。
แต่ไม่เกี้งงเหมือนกันนะเมื่อกี้เตะสามตัวแต่สตันสองตัวยังงงอยู่ทำไมวะ
今の俺は純粋に自分の限界が知りたいだけだ。
อืม ยังงงอยู่นะ ทำดีมากทุกคน สี่สิบเก้ามา อ่ะแล้วทุกคนก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างฮะสำหรับเบจิต้าร่างลิงแดงนะก็ถ้าเกิดชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคนผมบอกเลยว่าตัวละครนี้แพงมากเลยนะสองร้อยห้าสิบบาทก็ฝากกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจนะผม ก็ตัวน่าจะเป็นตัวอะไรก็กดติดตามไปได้เลยนะครับผมใครที่ได้ลองเล่นกับผมตอนไลฟ์สดแล้วก็เล่นได้เลยนะผมไม่ว่าอะไรแต่แค่อย่าทวงแท่งทวงขาก็พอนะทุกคนในวันนี้สวัสดีอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับ